สวัสดีครับผม วันนี้มาดูที่เจอ ที่เขี่ยไว้กับพี่มิวนะครับผม ไม่เหลือแล้วครับ พวกตีไปแล้วนะฮะ ตรงนี้เป็นป่าหญ้าหลับทั้งนั้นเลยนะครับผม จุดดูตัวอย่างดีนะครับผม เวลามันกินเนี่ยมันก็จะเลียดนะครับ เลียดไปนู่นครับผม ป่าชายคลองปลายนิ้วผมนะครับ เมื่อกี้ขี่เข้าไปดูไม่เหลือแล้วครับผม วันนี้กะมาตีนะครับ มัวไปลุยพิจิตรหลายวันนะฮะ ก็เลยไม่เหลือแล้ว <laughs> แต่ก็ยังมีตัวกินอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นรังอื่นหรือผึ้งใหม่นะครับผม นี่ฮะตัวผึ้งนะครับ ยังมีรังอื่นครับผม เดี๋ยวดูตัวแป๊บนึงว่ามันจะบินไปทางไหนนะครับผม เพราะว่าตัวมันก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ที่เขาตีไปนะครับ เผื่อฟุกอยู่ต่ำๆหมกๆนะฮะ ตัวนี้จะไปแล้วนะครับผม ไปนี่นะครับผม แต่ไม่ใช่ไปรังที่ตีนะครับ เพราะว่าตัวไม่มีแล้วนะครับ อันนี้บินสายๆแล้วก็หักไปนี่นะครับผม ไป เดี๋ยวไปดูที่ผมเจออีก2รังนะครับผม ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะ เพราะว่า คนหาแถวนี้เขาก็มีนะครับผม คงจะอยู่ในคลองนะครับผม เดี๋ยววันหลังมาดูนะครับ ไปดูที่เจอก่อนนะฮะ รังที่2ปรากฏว่าอยู่นะครับผม ไม่โตแต่ขอนะครับผม อันนี้เกาะซุ่มหน่อยนึงนะครับ เต็มพอดีครับผม จากวันที่ผม วันนั้นนะครับ ที่ผมมาเขี่ยดูนะฮะ หัวน้ำนิดนึงครับผม ขอครับ ส่วนมากจะมีแต่เกสรนะฮะเนี่ยนะฮะ ลังก็ขอนะครับ อย่าว่ากันเด้อ กำลังกินเลยนะฮะ ส่วนอันนี้น้ำนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่ชมคลิปผมตลอดนะ ไปครับผม ครบดับเรียบร้อย ไปดูอีกรังนึงครับผม ถึงรังที่3นะครับ โอ้โห ไปแล้วครับผม โอ้ยังไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะ รอยใครมาลน เนี่ยครับผม รอยขาวๆนั่นคือรอยผึ้งเกาะนะฮะ ใหญ่ครับผมรังนี้ถ้าอยู่นี่ ป่องไปถึงนู่นเลยนะฮะ รอยเด็กใหม่ไม่รู้นะครับผมก็เลยเอาควันมาลมแล้วก็ไล่ไปนะครับรอยมานู่นด้วยนะครับนู่นนะฮะ มาเป็นช่องเลยครับผม หมดท่าครับพี่มิวเอ้ยคอนนี้พี่มิวเคยค้นแข่งกับผมนะครับเขาเจอนะฮะมันอยู่ข้างทางด้วยนะครับ ไปครับผม ไอเดินมาเจอรอยรถไถดันนะครับผม มีมิ้มรังเดี๋ยวผมจะเขี่ยดูหัวน้ำนะครับ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า นะครับผม แสดงรถไถถ้าดันหมดเนี่ยต้องเจอผึ้งนะครับผม อย่างจ้าบครับ หัวน้ำ เดี๋ยวขอครับผมกรรไกรก็ไม่ได้มานะฮะ หัวน้ำทั้งนั้นเลยครับผม ที่ดินดินนั่นคือมิ้มตัวผู้นะครับผม รังผมไม่เอานะครับ พาดไว้อย่างนั้นครับผมเดี๋ยวมันก็เกาะนะฮะ อยู่จนล้างครับผมแล้วก็หนีไปนะครับผม ขอแค่หัวน้ำนะครับผม พอได้กินนะครับ เดินป่าแบบนี้ต้องย่องเลยนะครับผมเพราะว่าบางทีมองไม่เห็น ผึ้งนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเจอผึ้งเราได้เห็นคลิปผึ้งกันนะครับผม ไหน ได้ยังไม่ต้องเอาหญ้าดุ้นแล้วหนูเนี่ยหญ้าขาเล็กๆเนี่ย ไฟแช็กอยู่ที่หนูป่ะ
โอ้อันนี้
ได้มิ้มหลังที่สอง เห็นโล่ๆเลย <laughs> พี่มิวเป็นคนเห็นนะครับ ไฟแช็กจุด ดูน้ำอย่าเพิ่งไปใกล้ลูก
โอ้ เดี๋ยวแล้วจะได้ไหมนี่
หนูไฟดับยัง
ดับแล้ว
ไหนอะ โอ้หนูไป อย่างนั้นไม่ได้ลูก ขอเด้อขอน้ำหวาน พอได้กิน <laughs> หลังจากอดอยากมานาน
จับมา
มันก็ไม่ได้ก่อโล่เพราะว่าเขาดันแล้วมันก็เห็นโล่ใช่ป่ะ
ทำไมเขาไม่เดินต่อยอ่ะ
แต่ไปเหยียบต่อเขาหมดท่านะรถไถ วิ่งหนีรถเลยนะลูก นะไปครับผมได้มีอีกลังหนึ่ง หนูเป่ายัง แรงๆลูกต้องเป่าแรงๆพยายามดับหน่อยไฟอะ มีน้ำเปล่า
โอ้จะมั่ง
เดี๋ยวหนู ไม่ฝ่อลูก
ได้
ได้
ตัวไม่เอา
ตัวไม่นั่นหรอกไม่เอาไปมันแก่ลูก จะกินก็กินของขาวไปเลย ถ้าแก่แล้วก็ทิ้งปล่อยไว้ปล่อยมัน ให้มันออกไป หนูเนี่ยลูกไฟหนูสำคัญหน้าเนี่ยมันเริ่มแรงแล้ว พอนั่นแล้วมันไม่ต่อยแล้วลูก ตัดนี่ก่อนเนี่ยตัด
เอาไว้จับ
เคาะเลยเคาะ หยีตาด้วยเวลาเคาะสังเกตเวลาพ่อตีผึ้งพ่อจะเอามือป้อง แล้วก็หยีตาเพราะบางตัวมันสวน เดี๋ยวพ่อดูก่อนแป๊บนึง มา
พอไหม เพิ่งหยิกงั้นดิโอ้โห
อุ้ยเหนียวเนบ
มันหยิกกันไม่ค่อยเจอเลย
กินวะหนู
เนี่ย
ขอกินเด้อ
หิวน้ำเดี๋ยว คอแห้ง ฟันขึ้นมาลูกฟันขึ้นมา
พอดับเพอะมันจ่อยแล้ว
กันไว้ก่อน
จะกินก็กินไม่ต้องเอาไป
มันไม่เอาไง อ๋อ
อ๋อ
เสียดาย
ไม่ต้องเสียดายลูกนิดนิดหน่อยๆมัน อยากจะกินกินเลย
ไม่เอา
แล้วก็ทิ้งไว้ <laughs> จอดครับ
นั่ง
ไปครับผมขอบคุณไป แมวนะ จริงๆเพราะว่ามัน น้อยครับผมถ้าปิดตาสวยๆเนี่ยผมเอาหมดเลยนะครับส่วนล้างผมก็จะตัดแล้วก็ ใส่ตัวรัดนะครับผมเอาไว้ให้มันนะฮะ